การปรับเวลาในยุโรปช่วยออมพลังงานตรงไหน ออกไปทำงานเช้ากลับมามืดก็เปิดไฟทำอาหารอยู่ดี หลายคนก็อาจจะสงสัยแบบนี้ใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวแขพาทุกคนนะคะ ไปฟังเหตุผลกันดีกว่าว่าทำไมเขาต้องปรับเวลาให้ช้าลงในฤดูหนาว แล้วก็ปรับเวลาให้เร็วขึ้นในช่วงเข้าฤดูร้อน คนในเมืองหนาวนะคะ เขาจะเรียกการปรับเปลี่ยนเวลาแบบนี้ว่า Daylight Saving Time หลักการนะคะก็มาจากการที่ประเทศในเมืองหนาว ช่วงเวลาที่มีแสงสว่างในหน้าร้อนนั้นจะยาวนานมากๆ ตี 5 6 โมงก็สว่างแล้วกว่าจะมืดนะคะ ก็3-4 ทุ่มเลย พูดให้เข้าใจง่ายนะคะ กลางวันจะยาวกลางคืนจะสั้น ส่วนพอเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ทุกอย่างก็จะกลับกันเลย กลางวันจะสั้นกลางคืนจะยาว ช่วงเวลากลางวันนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ8โมงถึง4-5โมงเย็นเองค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับอากาศแต่ละประเทศนะคะ เพราะอันนี้แขพูดถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แขเคยไปตอนเหนือของสวีเดนนะคะ ที่คิรุนาในช่วงฤดูหนาวนะคะ กว่าจะสว่างก็ 10โมงบ่าย2บ่าย3ก็มืดแล้วค่ะทุกคน ด้วยความที่แสงอาทิตย์มันเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็เลยมีไอเดียอยากจะปรับนาฬิกาในหน้าร้อนเนี่ยให้เร็วขึ้นเพราะในช่วงหน้าร้อนอย่างในสวิตนะคะ6โมงเนี่ยมันก็สว่างแล้ว นั่นก็แสดงว่าต่อให้เราตื่นมาตอนไหนนะคะ เราก็แทบจะไม่ต้องใช้ไฟเลยค่ะ เพราะว่ามันสว่างแล้ว และตอนเย็นนะคะ การปรับเวลาเนี่ยก็จะทำให้มันมืดช้าลง ซึ่งก็เท่ากับว่าถ้าเราเลิกงานนะคะ กลับบ้านตอน1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มก็ยังแทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลยค่ะ ทุกคนเห็นภาพกันหรือยังคะว่ามันช่วยประหยัดไฟตรงไหน ส่วนในช่วงฤดูหนาวเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นภาพชัดมาก เพราะช่วงเวลากลางวันมันสั้นจริงๆค่ะ ในหลาย ๆ ประเทศก็อาจจะช่วยประหยัดไฟได้บ้าง อย่างเช่นประเทศที่แขอยู่สวิตเซอร์แลนด์ในช่วงเดือนนี้พฤศจิกานะคะ แขตื่นมา 7-8 โมงเนี่ยก็สว่างแล้วทำให้แขนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟในช่วงเช้าเลยค่ะ ส่วนตอนเย็นนะคะ 4-5 โมงเย็นเนี่ยมันก็มืดแล้ว เอาจริงๆอ่ะคนที่เขาไปทำงานหรือกลับจากโรงเรียนนะคะ เขาจะกลับบ้านก็ประมาณ6โมงเย็น เพราะฉะนั้นช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ ต่อให้กลับตอนไหนยังไงก็ต้องเปิดไฟอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นความสำคัญมันจะไปอยู่ในช่วงเช้า ถ้าเราตื่นมาแล้วมีแสงสว่างแค่ว่าเราก็จะใช้ไฟน้อยลงมากๆค่ะ มันอาจจะดูไม่ได้ประหยัดมาก แต่ลองคิดดูว่าถ้าคนเมืองหนาวนะคะ เขาใช้วิธีนี้กันมันจะช่วยประหยัดพลังงานไปมากแค่ไหน และสิ่งที่มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งสำหรับการปรับเวลาในช่วงฤดูหนาวนะคะ คือเด็กๆที่สวิตเนี่ยเขาจะต้องเดินไปโรงเรียนในตอนเช้า ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าเดินไปโรงเรียนตอน8โมงแล้วยังมืดอยู่เนี่ยมันอันตรายแค่ไหน พอเขาปรับเวลาให้ช้าลงนะคะ จาก9โมงมาเป็น8โมงเนี่ยมันก็สว่างแล้ว นอกจากช่วยประหยัดไฟยังช่วยให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งการปรับเวลานะคะ เกิดขึ้นมายาวนานมากๆแล้วค่ะ ครั้งแรกเนี่ยวันที่ 30 เมษายนปี 1916 มาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ 100 ปีได้แล้วนะ จริง ๆ ที่เมืองหนาวนะคะเขาก็มีการคุยกันนะว่าจะยกเลิกการปรับเวลา เดี๋ยวก็ยกเลิก เดี๋ยวก็ไม่ยกเลิก และสำหรับแขที่อาศัยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แขรู้สึกว่าการปรับเวลาเนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับแขมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะมองเห็นภาพการประหยัดพลังงานของ Daylight Saving Time กันหรือยัง บรรยากาศสวยๆที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นบรรยากาศของวันที่ 28 ตุลาคม เป็นวันที่ที่มีการปรับเวลาไปเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วง ข้อดีของช่วงนี้นะคะ คือใบไม้ต้นหญ้านะคะ ก็จะเปลี่ยนสี กิจกรรมที่แขแนะนำที่สุดเลยคือการนั่งรถไฟชมวิว โดยเส้นทางที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นเส้นทางรถไฟสายมรดกโลก แขนั่งรถไฟนะคะ จากเมืองชูมาที่เมืองซังชมอริสส่วนตอนกลับนะคะ แขกลับจากซังมอริสมาทางลานขวาด บอกเลยว่าทั้งสองเส้นทางนี้นะคะเหมาะแก่การนั่งรถไฟชมวิวดูใบไม้เปลี่ยนสี มากๆ ใครมีโอกาสนะคะ ให้รีบมาด่วนๆเลย เพราะว่าตอนนี้มันร่วงไปเยอะแล้ว แต่ถ้ามาดูไม่ทันนะคะ มาอีกทีปีหน้าก็ยังไหว แนะนำให้มาสักประมาณ 20 ตุลาบวกลบประมาณนี้ รับรองว่าบรรยากาศสวยงามแน่นอนค่ะ
แล้วถ้าอยากเห็นใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆนะคะ ให้เรามานั่งรถไฟตอนเย็นๆ ภาพที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นเวลา 5 โมงเย็น แสงแดดนะคะกำลังสาดส่องมายังต้นสนที่กำลังเปลี่ยนสี ซึ่งบรรยากาศที่ได้ก็จะสวยงามตลอดเส้นทางแบบนี้ เอาเป็นว่าใครที่มีเวลานะคะ แขแนะนำให้มานั่งรถไฟเส้นทางนี้ รับรองว่าสวยงามประทับใจแน่ๆค่ะ